วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้งกล้องวงจรปิด สำหรับไซต์งานก่อสร้างกันนะครับ ไซต์งานก่อสร้าง ตรงนี้จะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ แล้วตอนกลางคืนก็จะไม่มีคนเฝ้านะครับทำให้เกิดของหายเจ้าของบ้านก็เลย ให้ทางร้านเข้ามาติดตั้งกล้องวงจรปิดกันนะครับ การติดตั้งก็ จะจ้ำไฟจาก ไซต์งานก่อสร้างนะครับ โดยอันนี้โดยช่างฟุกนะครับจ้ำไฟจากงานก่อสร้าง งานก่อสร้างก็จะเป็นที่โล่งๆเลยครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ ก็กลางคืนก็จะไม่มี คนเฝ้านะครับทำให้ เหล็กหายครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นที่โล่งๆอยู่กลางทุ่งนาเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบันทึกนะครับ เรียกว่า เอ็กซ์ วี อาร์ นะครับ ภายในก็จะมีฮาร์ดดิสก์ขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ ก็สามารถสำรองข้อมูลได้ สิบสี่ วันนะครับ การติดตั้งก็จะติดตั้งที่ตู้ control นะครับ อันนี้ช่างฟุกก็กำลังปอกสาย กล้องนะครับ เพื่อจะต่อกล้องเข้ากับ ตัวเครื่อง นี่ก็จะเป็นช่างทิวนะครับ ช่างทิวจะเพิ่งสึกจากพระมาใหม่ๆนะครับ ก็เลยมีย่ามอยู่ครับ อันนี้กำลังปีนขึ้นไปติดตั้งบนต้นไม้นะครับ การติดตั้งบนต้นไม้ก็ให้เลือกเป็นที่แบบกิ่งใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าจะได้การเคลื่อนไหวจะได้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อการ มีแรงลมมากระชากทำให้สายหลุดสายขาดได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเซตเครื่องครับ เซตเครื่องเช็คภาพครับว่าภาพออกมาครบไหมครับ การติดตั้งก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ สามารถดูผ่านมือถือได้ด้วยครับ และยังสามารถดูผ่านจอมือถือได้ สี่ ตัวพร้อมกันเลยนะครับ